ตำนานกระบี่หันซานตอนที่ 111 สวมอาภรณ์ผ้าดิ้นเดินอยู่กลางราตรีไร้ผู้คน ในภาพของท่านไม่มีเพียงพร วิหกหลวนกระซิบถามจอมอสูรเขาหลิงซานไม่ยอมให้ท่านวาดอย่างนั้นหรือเพราะร่างเดิมของจอมอสูรเขาเซี่ยซานก็คือพังพรดังนั้นเขาเลยไม่ชอบเพียงพรหรือ ในตำหนักไม่ได้จุดเทียนมีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างกระจกเข้ามาผนังตำหนักทั้งสี่ด้านจดเพดานหลังคาทรงโค้งเต็มไปด้วยภาพอสูรพันหมื่นในรูปร่างท่าทางต่างๆรายละเอียดเล็กน้อยอันใดล้วนปรากฏชัดในตาของอสูรถูกแต่งแต้มด้วยสีทองสว่างไสว ภายใต้แสงจันทร์สีเงินดวงตาอสูรจำนวนนับไม่ถ้วนแลดูเย็นเยียบวับวาวราวกับมีชีวิต นับตั้งแต่วิหกหลวนได้เห็นภาพวาดผนังกับจิตรกรในตำหนักเงาร่างเหล่านั้นก็คล้ายวนเวียนปรากฏอยู่ในหัวสมองของนางมิได้ขาด สลัดเช่นไรก็ไม่หลุดนางรู้ว่าตนเองไม่ควรมาอีกที่นี่อันตรายยิ่งยวดทว่าภาพวาดผนังราวกับมีเสน่ห์แปลกประหลาดดึงดูดให้นางทั้งประวันทั้งทวินหาชุมนุมหมื่นอสูรใกล้เข้ามาทุกขณะวันแสดงของเหล่าอสูรชั้นต่ำใกล้เข้ามาทุกทีทว่านางกลับไม่สนใจฝึกซ้อมร่ายรำขับขานแม้แต่น้อย จิตรกรตนนั้นเป็นอสูรดีเขาต้องไม่พูดเรื่องนี้ออกไปแน่ด้วยคิดเช่นนี้ในที่สุดวิหกหลวนก็รวบรวมความกล้าอาศัยจังหวะเวลาค่ำมืดมุดเข้ามาในตำหนักพูดคุยกับจิตรกรในตำหนัก ไปไปมาๆในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ก็คุ้นเคยกันจิตรกรได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะความรู้สึกวิตกกังวลปรากฏอยู่จางๆระหว่างหัวคิ้วสีหน้าของเขาอบอุ่นอ่อนโยนราวกับชั่วนิรันดร์ไม่รู้จักคำว่าโกรธขึงเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ข้าเคยวาดอยู่ จิตรกรหยิบม้วนภาพม้วนหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อค่อยๆคลี่มันออกบนกระดาษที่เริ่มเหลืองแผ่นนั้นมีภาพหิมะโปรยละอองต้นเหมยยามเหมันทอดกิ่งเอียงเพียงพรตัวน้อยสีขาวหนึ่งหลับไหลอยู่ข้างกองหิมะเบื้องหลังก็คือค่ำคืนดวงดาววับวาวเป็นประกายกับภูเขาหิมะขาวเป็นเงินยวงเพียงพรตัวนั้นแววตาฉลาดเฉลียวขาวสะอาดน่ารักน่าใคร่ชวนให้ผู้ที่พบเห็นหลงลืมเรื่องราวทั้งปวง วิหกหลวนเอ่ยปากชื่นชม ภาพวาดนี้งดงามจริงๆงดงามกว่าอสูรทั้งปวงตอนวาดภาพนี้จอมอสูรเขาหลิงซานยังไม่มีกระดาษน้ำหมึกดีๆทักษะการวาดหรือก็ยังไม่รู้ถึงขั้นเทพเทียบไม่ได้กับในเวลานี้แม้แต่น้อยแต่ว่าสัมผัสจากปลายพู่กันกลับละเอียดอ่อนเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึก เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่เขาภาคภูมิใจที่สุดภาพหนึ่งงานเขียนชั้นเลิศน่าภาคภูมิใจเช่นนี้กลับไม่มีอสูรตนใดได้ร่วมชื่นชมยกย่อง ไม่ต่างอันใดกับสวมอภรณ์ผ้าดิ้นงดงามเดินเฉิดฉายอยู่กลางราตรีไร้ผู้คน มุกกระจ่างถูกฝุ่นธุลีปกคลุมน่าเสียดายยิ่งนักวิหกหลวนกล่าวว่าน่าเสียดายบนผนังก็ขาดเพียงพรไปตัวหนึ่งเช่นกัน จิตรกรกลับพูดขึ้นมีอสูรกำลังจะมา วิหกหลวนตกใจเสียงฝีเท้านอกตำหนักดังขึ้นจริงๆนางอกสั่นขวัญแขวนรีบบินออกจากนอก หน้าต่างกระจกแต่กลับไม่ลืมพูดเสริมวันพรุ่งนี้ข้าจะกลับมาหาท่านใหม่ จิตรกรยืนอยู่กลางตำหนักกว้างใหญ่เพียงลำพังกวาดตามองไปรอบๆจริงด้วยยังขาดเพียงพรอีกตัวเขาเดินไปตามผนังคล้ายกำลังชื่นชมผลงานของตนเองครุ่นคิดว่า ตรงใดที่เหมาะที่จะเพิ่มขึ้นอีกขีดเติมเพียงพรเข้าไปอีกตัว เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาแม่ทัพอสูรที่เข้ามาในตำหนักหมอบคารวะอยู่กับพื้นจอมอสูร จอมอสูรเขาหลิงซานไม่ได้หันหน้ากลับมาก็ยังคงมองดูภาพวาดบนผนัง ว่ามาแม่ทัพอสูรหมาป่าเทาพูดอย่างพินิจพิเคราะห์แม่ทัพพยัคฆ์เคลื่อนกำลังทหารเองตามอำเภอใจมุ่งหน้าไปยังเมืองไปเหอไม่ทราบว่าจอมอสูรต้องการเรียกตัวเขากลับมาหรือไม่ จอมอสูรเขาเหลียงซานส่ายหน้าปล่อยเข้าไปให้เขาได้เจอกับตัวจะได้รู้ว่าตนมีความสามารถแค่ไหน ลมยามราตรีพัดโชยหมู่เมฆเคลื่อนคล้อยดวงจันทร์เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง ยอดเจดีย์เจิ้นเยาปรากฏประกายชัดประเดี๋ยวลางเรือน เมิ่งสลีหายเมาแล้วความคิดอ่านกลับกลายกระจ่างชัดถามชูหวาว่าไปเหอรับสมัครอสูรเชี่ยวชาญเหาะเหินปีนป่ายที่สูง ทางที่ดีก็คือสามารถขึ้นแดนสูงได้หรือชูหวาไม่เข้าใจว่าเหตุใดจู่ๆอาวุโสเมิ่งถึงคิดถึงเรื่องนี้แต่ก็ยอมรับอย่างกรัดกลุ้มสงสัยถูกต้องแล้วเมิ่งสลีว่าพวกเจ้าดูบนฟ้ามีอะไรพี่โยบอกว่ามีเมฆยังมีอะไรอีก รุ่ยหวน หวนหุยตอบว่าดวงดาวดวงจันทร์เมิ่งสลียิ้มตอบยังมีเจดีย์เจิ้นเยา เจดีย์สูงโผล่พ้นพื้นดินอสูรที่ถูกกักขังอยู่บน นั้นอยู่บนฟ้าอยู่กลางหมู่เมฆดวงดาวและดวงจันทร์ ชูหวานเนื้อตัวสั่นสะท้านอีกคราวความหมายของอาวุโสเมิ่งก็คือจอมอสูรแม่น้ำไปเหอคิดจะขึ้นไปบนเจดีย์เจิ้นเยาหรือเจดีย์เจิ้นเยาไม่ใช่จุดชมทัศนียภาพริมแม่น้ำไปเหอหากแต่เป็นคุกที่อันตรายที่สุดในแดนอสูร อสูรที่จะคิดไปที่นั่นมีเพียงเป้าหมายเดียวก็คือช่วยอสูรทรยศ ร่วนหุยกับพี่โยมองตากันราวกับถูกการคาดคะเนดังกล่าวทำเอาขวัญผวา หากถูกจอมอสูรเขาลิงซานจับได้ไม่เท่ากับต้องเคลื่อนพลทำสงครามหรือแม่น้ำไปเหอกับเขาหลิงซานจะทำศึกใหญ่กันหรือเมิ่งเซี่ยหลีตระหนักได้ว่าตนเพิ่งเอ่ยวาจาไม่เหมาะไม่ควรออกไปครึ่งอสูรขี้ขลาดตาขาวดึกดื่นค่ำคืนไม่เหมาะที่จะคุยกันถึงเรื่องพวกนี้มีอันใดควรเก็บไว้คุยกันตอนเช้า อย่างน้อยก็ให้เด็กพวกนี้ได้หลับตาสบายสักคืนก่อน เมิ่งเสี่ยหลีบอกว่าข้าก็แค่เดาส่งเดชไปเท่านั้นที่นี่ก็ดึกมากแล้วพวกเจ้ารีบกลับไปพักผ่อนเถอะ พวกครึ่งหลังพวกครึ่งอสูรกล่าวลาดาดฟ้าก็พลันสงบเงียบม่านไข่มุกพัดไหวตามแรงลมเกิดเป็นเสียงกระจ่างใสจี้เซียวกับเมิ่งเสลียืนเคียงไหล่ทอดตามองไกลออกไปไม่มีใครพูดอันใดเมิ่งเสลีกุมมือจี้เซียวตอนท่านช่วยข้าข้าสัญญากับท่านว่าจะประพฤติคนใหม่กินมังสวิรัติลืมเรื่องราวในอดีตแต่ใครจะรู้ว่าข้ากลับทำไม่สำเร็จสักอย่างจี้เซียวก็มองดูเขาพูดน้ำเสียงราบเรียบผู้ร่วมบำเพ็ญหนึ่งกายเดียวสามารถช่วยเจ้าแบ่งเบาข้ายินดีด้วยใจเจ้าไม่ควรคิดเช่นนั้น เมิ่งเสลีรีบเอ่ยปากขออภัยข้าผิดไปแล้วขอท่านอย่าได้โกรธจี้เซียวมองดูเจดีย์เจินเหยาน้ำเสียงอ่อนลงเล็กน้อยอสูรสองตนนั้นเป็นสหายเก่าของเจ้าเหรอ คำพูดนี้แม้จะไม่มีหัวมีหางแต่เมิ่งเสลีก็ฟังเข้าใจจี้เซียวยินดีช่วยเขาแก้ปัญหาเรื่องราวในอดีตยินดีเข้าใจอดีตที่ผ่านมาของตน ก็เหมือนกับเขาที่มักจะรู้สึกอิจฉาหูซื่อเพราะฝ่ายหลังมีส่วนร่วมในอดีตของจี้เซียว เมิ่งเสลีพึมพำมิตรภาพระหว่างพวกเราไม่ได้ลึกล้ำแต่ว่ากระสาขาวกับจิ้งจอกม่วงเป็นลูกน้องของจอมอสูรเขาลิงซานพวกเขาย่อมต้องรู้ว่าก่อนหลัง จอมอสูรเขาลิงซานสังหารข้าแท้แล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ งูยักษ์เพียงพรนกยูงเดิมเป็นสามสหายสนิทกัน3 ปีก่อนก็ถูกงูยักษ์หักหลังถูกไล่ล่าไปจนถึงแดนนอกพิภพตอนเกิดเรื่องเซี่ยเซินหมิงเที่ยวเล่นอยู่ในแดนมนุษย์หากจะบอกว่าใครที่รู้เรื่องงูยักษ์วางแผนสังหารอสูรเพียงพรเช่นไรย่อมหนีไม่พ้นลูกน้องใต้บังคับบัญชาของจอมอสูรเขาลิงซานในเวลานั้น แม่ทัพเก่าคนสนิททั้งห้านั้นเองงูยักษ์มีความคิดอ่านเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใดเริ่มต้นกำหนดแผนการยามใด เริ่มดำเนินการตั้งแต่เมื่อไรตัวเขาไม่รู้เลยแม้แต่น้อยยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกสงสัยหรือเหตุใดงูยักษ์ต้องหักหลังกันเขามีอันใดล่วงเกินอีกฝ่ายหรือความทรงจำในช่วงเวลานั้นเจ็บปวดเกินทนก่อนหน้านี้เมิ่งเสลีไม่เคยปรารถนาจะค้นคิดพิจารณาแม้แต่น้อยทำเพียงคิดหลบเลี่ยงบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ยามนี้ข้าเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วเรื่องราวในอดีตอันใดล้วนไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงอีก ไม่เคยคิดที่จะทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง แล้วเหตุใดตอนนี้ถึงยินดีที่จะคิดถึงมันอีกหรือเพราะหลังจากนี้มีจี้เซียวชีวิตดำเนินไปอย่างชื่นมื่นเขาก็ไม่หวาดกลัวทุกใดอีก หากเจ้าอยากขึ้นเจดีย์ไปถามไถ่ให้รู้ความข้ายินดีไปเป็นเพื่อนเมิ่งเสลีมิได้ตอบเขาไหนเลยจะยินดีให้คู่ร่วมบำเพ็ญไปเสี่ยงอันตรายด้วยเขาโอบลำคอของจี้เซียวไว้เปลี่ยนเรื่องคุยช่วงเวลาที่ดีทัศนียภาพงดงามหากปล่อยผ่านย่อมถูกฟ้าลงทัณฑ์พวกเราเข้านอนเถอะ ห้องของครึ่งอสูรทั้งสามอยู่ติดกัน การตกแต่งจัดวางไม่แตกต่างจากห้องของเมิ่งเสลีกับจี้เซียว ปี้โหยวปิดประตูความรู้สึกตื่นเต้นที่ได้พักในห้องทัศนาหรูหราเป็นครั้งแรกในชีวิต ถูกแทนที่ด้วยความวิตกกังวล ข้ารู้สึกว่าการคาดคะเนของอาวุโสเมิ่งมีเหตุผล ชูวาบอก จอมอสูรแม่น้ำไปเหอพำนับอยู่ใต้แม่น้ำเป็นเวลาช้านานเหตุใดจู่ๆถึงอยากขึ้นแดนสวง ซ้ำยังบังเอิญเป็นช่วงก่อนงานชุมนุมหมื่นอสูรอีก หร่วนฮุ่ยนิสัยระแวดระวังแต่กำเนิดความคิดความอ่านของอสูรชั้นสูงยากจะบอกได้ชัดแจ้ง คืนนี้พวกเราออกไปปล่อยสินค้าพรุ่งนี้ไปจากเมืองไปเหอกันเถอะ ปี้โหยวบอกกับชูวาว่าหลังจากนั้นเจ้าค่อยเดินทางไปหมู่บ้านเขาเหยซานกับพวกเรา หลบซ่อนตัวอยู่กับสาขาลับร่วมกับคนอื่นที่นั้นก่อน หากแม่น้ำไปเหอสงบ ไม่มีเรื่องอันใดค่อยกลับมาอีกที หลายปีก่อนแดนอสูรเกิดการสู้รบมิได้ขาดสาขาลับแต่ละท้องถิ่นคอยช่วยสนับสนุนกันและกันกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา ชูวาเกาหูแมวได้คืนนี้ปล่อยของพรุ่งนี้ออกเดินทางพร้อมกัน อีกห้องหนึ่งเมิ่งเสลีกำลังลากพาคู่ร่วมบำเพ็ญไปที่เตียง เตียงน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครของโรงเตี๊ยมเมืองไปเหอ ด้านนอกหลอมขึ้นจากวุ้นใสมีผิวเรียบลื่นเป็นมันด้านในบรรจุน้ำอุ่นไว้เต็มเปี่ยม มีผ้าโปร่งห่อหุ้มไว้อีกชั้นนุ่มสบายยิ่งยวด หากมีคนทาบทับอยู่ด้านบนเสียงน้ำจะกระเพื่อมแผ่ว สัมผัสได้ถึงน้ำอุ่นร้อนที่บรรจุอยู่เต็มเตียงผ่านผ้าโปร่ง เขาทาบทับอยู่บนตัวคู่ร่วมบำเพ็ญเตรียมปลดรัดเอวที่อยู่ด้านนอกของจี้เซียวออกคล้ายไม่อาจทนรอได้ เพราะกลัวอีกฝ่ายจะเอ่ยปากอย่างเย็นชายกเรื่องฝึกกระบี่บำเพ็ญเพียรขึ้นมาพูดอีก โชคดีที่เจเซียวไม่ได้พูดอันใด จี้เซียวปล่อยเมิ่งเสี่ยหลีเคลื่อนไหวตามอำเภอใจ สีหน้าไม่ถือสาหาความ เห็นใบหน้าเย็นชายิ่งกว่าหิมะหนาวเหน็บยิ่งกว่าเกล็ดน้ำแข็งของผู้เป็นปรมัตถ์ เพียงพองเมิ่งก็ให้รู้สึกนึกละอายกระวนกระวายอธิบายไม่ต่างอันใดกับวัวสันหลังหวะ ข้าแค่อยากกอดท่านนอนเท่านั้นไม่ทำสิ่งอื่น ปลดเสื้อตัวนอกออกนอนสบายกว่าคืนนี้ไม่นั่งสมาธิ พวกเรามาสัมผัสประสบการณ์เตียงน้ำเมืองไปเหอกัน เจ้าสิ่งนี้นับสินค้าพิเศษประจำถิ่นเดินทางมาตั้งไกลไหนๆก็ไหนๆแล้ว